อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาหา ลำดับว่าจะเป็น con หรือไดโดยใช้ทฤษฎีลิมิตเอาเริ่มเนาะ วิธีทำ ลิมิต พจน์ที่ n นะครับ เมื่อ n เข้าสู่ infinity นะครับ แทนพจน์ n ด้วยแปดส่วน สาม n ลงไป ตรงนี้ทันนะครับอันนี้ใช้ทฤษฎีลิมิต อ่าเราใช้สูตรเนาะดึงค่าคงที่ คือจำนวนอะไรครับค่าคงที่ ที่เป็นจำนวนตัวเลข แปดส่วน เออง่ายกว่าดึงแปดส่วนสามมา ทันไหมครับถ้าใครงงสั่งเลยก็ได้ครับ แปดส่วนสามคือตัว c นะครับดึง c ออกมาหน้าลิมิต ครับ ลิมิตหนึ่งส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ตอบเลยครับ n มากขึ้นเรื่อยๆเข้าใกล้ n เป็นหนึ่งก็ได้หนึ่ง n เป็นสองได้หนึ่ง สองไปเรื่อยๆเข้าใกล้เลยครับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นศูนย์คูณแปดส่วนสามได้ จัดเป็นลำดับประเภทไหน อ่า convergent หรือลู่เข้า โอเคนะครับ เดี๋ยวไปข้อไปก่อนนะครับ อ่ะข้อที่สอง ลองดูข้อที่สองก่อนเนาะ อ่ะครูไว้นิดนึงนะลิมิต อันนี้ทำไงครับ พจน์ที่ n คือแปดยกกำลัง n ส่วนเจ็ดยกกำลัง n ทำไง ก่อนใช้ทฤษฎี เราจัดรูปก่อนได้ไหมอ่าจัดรูปก่อน ลิมิตนะช้าๆนะ n เข้าใกล้ infinity แปดส่วนเจ็ดทั้งหมดกำลังอะไรครับ n เสร็จแล้วใช้ทฤษฎีที่เราเรียนมาเลยครับรู้แล้วครับ เจ็ดหารด้วยแปดมีค่ามากกว่าหนึ่งไหม เจ็ดหารด้วยแปดเอ้ยแปดหารด้วยเจ็ด มากกว่าหนึ่งถูกไหมครับถ้ามากกว่าหนึ่งข้อนี้ก็เข้าสู่เลย infinity ไปเรื่อยๆครับถูกไหมฮะ ดูทฤษฎีประกอบ ก็จัดเป็น divergent ผ่านนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม ข้อนี้ เราใช้ วาดภาพง่ายกว่า n เป็นหนึ่ง ตัวแรกได้เลยครับ n เป็นหนึ่งมีค่าเป็น ลบหนึ่งถูกไหม n เป็นสอง หนึ่ง n เป็นสาม ลบหนึ่ง n เป็นสี่ n เป็นห้า n เป็นหก เรารู้แล้วค่ะมันสลับไปถูกไหมเหมือนฟันปลาข้อนี้เป็นคอนหรือได เออตอบ divergent เลย จัดเป็นลำดับ divergent โอเคนะครับ ผ่านนะเดี๋ยวไว้หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเขียนใหม่ค่ะดูไปข้อต่อไปก่อน โอเคนะครับ ไปข้อที่สี่ อ้าวจัดรูปไงดีครับ ค่าคงตัวเลขอะไรเลขอะไรดีครับ เลขสามไว้ข้างหน้าได้ถูกไหมครับหรือตัว c นะไว้ข้างหน้าได้ก็เป็น สามคูณลิมิต ทันไหมครับ คนนี้หนึ่ง สอง มันมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่งตามทฤษฎีข้อนี้ได้เลยครับ ศูนย์ก็เป็นสามคูณศูนย์ได้ศูนย์จัดเป็นลำดับ convergent โอเคนะครับเอาสี่ข้อก่อนครับ